ตำนานหงส์ในนิยาย นกในตระกูลที่สูงส่ง มีน้ำเสียงร้องที่ไพเราะ เป็นพาหนะเดินทางของพระพรหมในวรรณคดี สื่อถึงบุคคลที่มีชาติตระกูลสูง เปรียบการเดินทางที่งดงามอ่อนช้อย เป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ ตำนานไตรภูมิพระร่วงกล่าวว่าหงส์นั้นมีถิ่นอาศัยอยู่ในถ้ำทองที่เขาจิตตกูฏกลางป่าหิมพานต์ หงส์นั้นมีจำนวนถึง เก้าหมื่น ตัว มีพญาหงส์ทองปกครองเป็นหัวหน้า นับได้ว่าหงส์เป็นนกที่มีความสวยงาม ท่ามกลางส่วนหางที่งอนยาวเป็นเปลวกนก ยังมีความเชื่ออีกหลายตำนานได้กล่าวถึงหงส์ที่แตกต่างกันออกไป